ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่3นะครับ ในชุดที่1ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่น8นะครับ ตัวจอก็จะมี 8 4 8 6 8 7 8 8 นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น1นะครับ ก็จะมี 17 19 และก็ 10 นะครับ เรามาดูผลของวันที่2กันบ้างนะครับ ผลของวันที่2นะครับฮานอยมัดรวมนะครับ ก็เด่น8นะครับ ผมเน้น 89 80 81 นะครับ แล้วก็ฟัน 80 โอ้โหมาสัก81นะครับ ก็ยังออกมา 81 นะครับ โอ้ย สุดๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฮานอยคู่มิตรนะครับ เด่น1นะครับ ผมเน้น 19 10 มา ก็เข้ามาเข้าแค่ ตัวเด่นนะครับ มาแค่1นะครับ มา 17 นะครับ ก็ ยังไงก็ฮานอยมัดรวมก็ยังพอได้ลุ้นกันอยู่นะครับ ในตัวเด่นนะครับ เอาละครับก็ช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ ชุดที่1ก็เด่น8นะครับ ผมเน้น 84 86 87 นะครับ ฟันให้1ตัวก็เป็น 84 นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ฮานอยคู่มิตร เด่น1นะครับ ผมเน้น 17 19 นะครับ ฟัน1ตัวก็จะเป็น 17 นะครับ ก็มารอลุ้นกันดูนะครับว่าตัวนี้ผมฟันให้จะเข้าหรือเปล่านะครับ เพราะส่วนมากจะวิ่งแต้มตลอดนะครับ น้อยแต้มหนึ่งเพิ่มแต้มหนึ่งนะครับ อยู่อย่างนั้นตลอดก็ไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะครับ แต่ผลคำนวณของผมก็ได้อย่างนั้นตามนั้นจริงๆนะครับ เขาจะให้ก็เข้าตัวตรงนะครับ แต่เขาไม่ให้ก็คงจะลดแต้มเพิ่มแต้มไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับก็ ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สตินะครับ เพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ